愛は戻ってこない。知って
I love you, Skyline.
でも
บ่นกันจัง
虹色の
ใครบ่น
ทางบ้านเนี่ย
ทางบ้านเหรอ
ก็ถ่ายให้โตโยไง
เออ
กล้องอยู่นู่น
อ่า
อืม
โอ้โห
ต้องโดนทุกเทปต้องโดนทุกเทปคนดูก็ขอ
ตอนตอนกลางคืนเนี้ยตีสองตีสามไม่ทำอะไรเลยนะลุกขึ้นมาเยี่ยวทุกคืน
ปวดกินน้ำเยอะ
ไม่มึงตบหัวกูดิแหละ
เออน้ำเยอะสามคันมาดูนี้เพราะเราจะเอายอดวิวช่องเราด้วย
นี่ บอกตรงๆเลย
อ่ะโกหกทำไมเริ่มกันตรงนี้ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวขอเรียนเชิญเจ้าของรถได้ไหมพี่เอ็มครับเรียนเชิญฮะ
เจ้าของรถ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอ็ม
เชิญครับพี่เอ็มครับ รายการผมง่ายๆอย่างเงี้ยพี่ไม่มีอะไรยาก
ครับผม ครับผม
อันนี้อันนี้ดุดันได้กว่าอันเก่านะครับ อันนี้ดุดันได้กว่าอันเก่าอันเก่าเป็นทางการอันนี้ได้ตามสบายเลยครับพี่ครับผมพี่จะตบกระบาลไอเช่จะ
จะดีเหรอครับ
กระชากคอเสื้อจะอะไรได้หมดครับรายการนี้
ดูตัวพี่เอ็มเขาดิ
ทำไมอ่ะ
นี่เขาไม่ต้องมาตบกระบาลกูหรอกเอาตีนถีบเข้าไปแล้วเนี่ย
เหรอ เดี๋ยวจะมาคุยกับเรื่อง เขาเรียกว่า R เมื่อก่อนเป็น อาร์ สามสาม มวยรอง
ครับผม
เป็นม้านอกสายตาไม่มีใครสนใจ
ไม่มีจริง
มีตังก็ไม่ซื้อ
ไม่แลเลยดีกว่าครับ
รถอะไรวะ
ใช่ครับ
คันนี้มันคือ Skyline อาร์ สามสาม จี ที
S ครับ
ซึ่งมันแตกต่างนะเดี๋ยว insert ขึ้นไปไฟหน้าก็จะไม่เหมือนละ
ไม่เหมือนครับไฟหน้าฝากระโปรงไม่เหมือนครับ
ไฟหน้าไม่เหมือนละ
part ไม่เหมือนครับ
ฝากระโปรงมีงุ้มลงกันชนไม่เหมือนแก้มไม่เหมือนโป่งหลังไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับโป่งหน้าโป่งหลังไม่เหมือนครับ
อ่าถ้าพวกเองอ่ะอยากจะแปลงเป็น จี ที อาร์เปลี่ยนแก้มฝากระโปรงกันชนไฟ
อ่า อ่า
ครับ
แต่พวกเองทำตูดไม่ได้ตูดนี่ต้องมีเครื่องออกเหล็ก
ต้องตัดก่อนครับต้องตัด
ตัดเลยเหรอ
ตัด
ก่อนครับ
มีอะไรที่มันเหมือน จี ที อาร์ มั่งเออ
ชื่อ
Skyline ครับก็
เออ
แค่ไม่แค่
มีคำว่า
Skyline เดียวเหรอพี่
ใช่ครับผมครับอันนี้ก็คือจะต่างหมดเลยนะครับผมครับไม่ว่าจะเป็นภายในนะครับภายในตัว จี ที เอส ก็เบาะจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่กึ่ง bucket seat ละเป็นเหมือนโซฟา
นะครับ ครับ อ่าครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเอง จี ที เอส ก็จะต่างจะเล็กลงจาก จี ที อาร์ หมด
มันมี Type อีก
ครับผม
ผมเคยเล่นเกม Gran Turismo สมัยเด็ก
ใช่ครับ
คันนี้คือ Type
Type M ครับ
มันมีกี่ Type ทั้งหมด
มี Type S Type M
M คือท็อปสุดของ
ใช่ครับของ จี ที เอส
ซึ่ง จี ที เอส ก็แบ่งแยกอีกนะเชษ
จริงเหรอ
อ่ะมึงสงสัยแล้วมึงถามพี่เอ็มได้ จี ที เอสแบ่งแยกอีกมีขับสองกับขับสี่อีก
จี ที เอส ครับ ใช่ครับผม
จี ที เอส มันมีมาตั้งแต่ อาร์ สามสิบ
อืม
มันจะเขียนว่า จี ที เอสขีด R
ใช่ครับ ครับ
อ่า
แล้วก็ อาร์ สามสิบเอ็ด
ใช่ครับ
อาร์ สามสิบเอ็ด นี่ไม่มี จี ที อาร์
ไม่มีครับ
อาร์ สามสิบ ก็ไม่มี จี ที อาร์ นะ มันจะเป็น
อ่า
จี ที เอส ขีด R อะไรเงี้ยมา
อ่า
มามี R ก็ อาร์ สามสิบสอง
อาสามสอง
อ่า
แล้วก็ สามสิบสาม
ใช่
แล้วก็สามสิบสี่
อืม
ครับ
อ่า
สามสิบห้า เนี่ย ต้องแยกหมวดออกไปนะ
แยกไปเลย
มันไม่ใช่ Skyline แล้ว
อ่าฮะ
มันเป็น จีที
จี ทีอาร์อ่า
อาร์เลยคราวนี้ความพิเศษของมันคือนอกจากเป็น จี ที เอส Type M ความพิเศษของมันคือ
ครับ คันนี้คือจะเป็นตัวฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของนิสสัน จะมีโลโก้
สี่สิบ ทีเอช
มีทั้งซ้ายทั้งขวาครับผมครับ
เนี่ย นี่คุณเห็นไหม
และที่เบาะก็จะมีปักนะครับผมครับ ตัว สี่สิบปี
เบาะ
ใช่ครับ คอนโซลก็จะมีครับ
อ๋อมันจะเหมือนกับเสาซีเลย
ใช่ครับผม คอนโซลก็จะมีแปะเพจ
สามสี่ห้าจุด
ครับผม
นี่นี่
ผมนับได้ห้าละ
คอนโซลคอนโซล
ใช่ครับ
ห้าจุด
ใช่ครับ
ที่แสดงถึงความเป็นสี่สิบปี
ใช่ครับ
พี่ยังไม่เท่าไหร่พี่ยังไม่เก๋า
ผมยังไม่ลึกพอ
นี่
อ่ะ
นี่ไทยเอ็มเหมือนกัน
เฮ้ย
เหนือกว่าพี่
อย่าไปบอกพี่เอ็ม
ฉลองครบรอบพ่อมึงอายุหกสิบ
พอก่อน อะไร
เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็น อาร์ บี ยี่สิบห้า ครับ ตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างจากตัว อาร์ บี ยี่สิบห้า ตัวอื่นคือจะมีจานจ่าย คือจะเป็นปีท้ายเป็นปีเก้าแปด
สุดท้าย
ใช่ครับ
ก่อนจะไปเป็น อาร์ บี ยี่สิบห้า Neo ความพิเศษเหนือชั้นกว่านั้นเว้ย
อ่ะ
เชษท่านผู้ชมอยากรู้ไหม
เป็นไง อยากรู้
พี่เอ็มก็รอบอกเลย
บอกว่า
ถ้าผมถามคำถามนี้มึงมีอึ้ง
อ่ะ
มันเหนือชั้นกว่า จี ที อาร์ คันแดงอีกเว้ย
ว้าคันนี้มันสี่ร้อยอาร์มัน ไม่ธรรมดาแล้วนะ
คันนี้มีกี่คันในประเทศครับ
คันเดียวในประเทศครับ
จี ที อาร์ เนี่ย บ้านเราเกิน ยี่สิบ
เออ
เกินครับ
เกินนะ ไอเนี่ย only one
ใช่ครับ
อันเดียวเลย
ในประเทศไทยนะ และที่สำคัญที่สุดถ้า original ครบๆจริง
ครับ
นี่
ๆ มันคืออะไรครับพี่
นี่ครับ คือรถคันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นของเอ่อรุ่นพี่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
เป็นศิษย์นักเรียนนอก ก็คือมาเลยเขาซื้อตั้งแต่ป้ายแดง ก็มีคู่มือแคตตาล็อกทุกอย่างมาครบหมด รวมถึงอันนี้จะดูตามโมเดลเลยนะครับ ก็จะมีกันชน ไฟสปอตไลท์กาบข้างทุกอย่างนะครับ
เออ
ทำไมคุณต้องดูเหลี่ยมเดียวกับรถดิ
อ๋อเรื่องเดียวกัน แล้วพอจะนั่งเนี่ยแล้วกล้องเกิ้งเขาก็ลำบากนะกระบวนการเนี่ย
คันนี้ตอนได้มาสภาพเป็นไงครับ
เอ่อได้มาถึงผมเนี่ยก็ยังไม่สวยเท่าไหร่แต่อันนี้มาปุ๊บผมก็พยายามเก็บขัดสีนะครับ
อืม อืม
อืม
ก็คันนี้เองเนี่ยจะเป็นสีเดิม เราก็พยายามใจไม่ท
ฮะ
ไม่มีทำสักชิ้น
ำครับ เราพยายามเก็บของเดิมเพราะว่าริ้วรอยมันจะมีบ้างตาม
อ่า
ผมว่าผมว่ามันเป็นตำหนิเสน่ห์
อายุ ครับ
ใช่
ตำหนิเสน่ห์นะผมใช้
เพราะว่าคิ้วยางเองเนี่ยผมถามว่าเบิกใหม่ได้ไหมเบิกได้หมด
ได้
อืม
แต่ผมคิดว่าผมจะไม่ทำคันนี้
อืม
มันดูตรงยุคตรงรุ่นรถใช้งาน
ใช่เราก็จะเบิกเราพยายามเบิกตอนนี้ผมสั่งเบิกของไปเป็นบางชิ้น เพื่อที่จะให้มันดูใหม่ แต่คือบางชิ้นเอง เพราะถ้าเกิดเราแกะคิ้วยางปุ๊บ เราก็ต้องทำสีด้วย ผมมองว่ามันก็จะเสีย
อืมนี่มีโบชัวเล่มนี้ขออนุญาตดูนี่ฮะนี่นี่นี่คืออะไรฮะ
ครับ ครับผม
คิอุคัวคาคิโนฮัตตเนคาดิซัน
แปลว่า
แปลว่าคู่มือนี้คู่มือประจำรถยนต์
อ่าฮะ
นิสสันของพี่เอ็มนี่ไงนี่นี่นี่ไม่รู้นี่เขาไป service มาเปลี่ยนช่วงล่างแล้วเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วแล้วก็มีชื่อด้วยขอขอบังไว้หน่อย
อ่า อืม ทำไมอ่ะ
บังไว้หน่อย
เออ
คนคนไทย
ครับผม
อ่าผมรู้จักด้วย
จริงเหรอ
จริง บอกได้บอกได้ไหมบอกได้
บอกได้ครับผมครับ
รถของพี่นำน
ใช่ครับผม
อ่า
ำเขาเป็นนักเรียนที่ญี่ปุ่นเรื่องความแรงไม่ต้องไปถามหาถึงมันนะครับมันก็ตามอายุของมันมันก็วิ่งเท่านี้แหละคันนี้ที่ญี่ปุ่นเล่นไหม
ครับ เล่นครับ ณปัจจุบันคือผมบอกว่าอะไรที่มันหายาก
เล่นนะ Limited Edition
ใช่ครับ
ต้องใช้คำพูดนี้คำว่า Limited
มัน
เรื่อง
Edition
ขึ้นแท่นไปแล้ว
ราคาไม่ต้องพูดถึง
อืม
หายากกว่า จี ที อาร์ แท้ๆ
ถามกันแบบนั้นแบบตรง
เออกำลังจะถามเหมือนกัน
ครับ
ๆไอ้โน่นไก่เนี่ย รักใครมากกว่ากัน
เอ่
เอาแล้ว
อ รักทั้งคู่ครับ
อืม
<laughs>
พี่ให้เลือกแค่แบบหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอียงเอียงแม่ง
ถ้ารักเขาเรียกว่าจัดจ้านเราต้องไปคันนู้นครับถ้ารักสบายเราต้องมาคันนี้ครับ
อ่าใช้ใช้คำพูดดีอ่ามาดูคันต่อไป
อันนี้ดีกว่า
ครับผม
คันนี้ว่ายากละ
อ่า
ไอ้นี้ก็ยากเหมือนกันแต่ยังไม่ถึง only one
ใช่ครับ
แต่ถ้าพูดถึงนิสสันสำหรับคนไทยใช่ไหมพี่เอ็ม
ครับ
มันต้องเป็นสยามกลการ
คันนี้รถนำเข้าจากสยามกลการครับผมครับ
โอ้ย
บอกแล้วความ ความรู้กูเนี่ยแม่งไม่ธรรมดา
ทำไมมึงเก่งอย่างนี้วะเนี่ย
พี่จำราคาตอนป้ายแดงได้ไหม เมื่อวานเมื่อวานผมเพิ่งเปิดดูอยู่นะ
ป้ายแดงตอนนั้นรู้สึกจะน่าจะล้านกว่าบาทครับ
ล้านสามป่ะ
เกือบสองล้านอ่ะเกือบ
เกือบสองล้าน
ใช่ครับ
สองล้านเพราะ
เลยเหรอ
จี ที อาร์ มันถ้าผมจำไม่ผิด จี ที อาร์ มันสองล้านแปด
สองล้านกว่าใช่ครับถ้าเป็น
อืม
สองล้านแปด
จี ที เอส จะถูกกว่า
แล้วพอปรับภาษีกลายเป็นสามล้านหน่อย
อืม
อ่าทำไมกูเก่งทุกเรื่อง
บอกแล้วมึง only one
คันนี้เป็น จี ที เอส
ครับ
รหัสของ อาร์ สามสิบสอง Generation
ใช่ครับ
เออ
เอช
ซี อาร์ สามสิบสอง
ซีอาร์ สามสิบสอง
เพราะตัวนี้จะเป็นซีดานสี่ประตูนะครับผมครับ
อืม
ก็คือข้อแตกต่างคือที่คันนี้เนี่ยที่ได้มาคือเราบอกว่าเฮ้ยมันแหวกแนวเพราะว่าคือ
อืม
เออ
รถสองประตูเรามีแล้ว เราก็มองว่าเฮ้ยสี่ประตูรถครอบครัว
นี่ไง อ่า
เฮ้ย หาสักคันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่
ครอบครัว
ผมไม่เชื่อพี่อะครอบครัวพี่ก็อ้าง
เอาครอบครัว
<laughs>
เมียไปเรื่อยแหละบอกรถครอบครัวเนี่ยเธอ
ขับไปไหนขึ้นลงสบายครับ
เชื่อกูเหอะ
เออเมื่อกี้ภรรยาพี่ยืนมองอยู่
อืม
ใช่แค่นี้นะเมื่อกี้
<laughs> ใช่ครับผมครับ
เออสบายสบาย
เชื่อกูเหอะพอซื้อปั๊บเนี่ย
เป็นไง
เมียไม่เคยนั่ง ภรรยาเคยนั่งยังครับ
เหมือนรู้จริงเลยครับ <laughs> ยังครับ
ภรรยาเคยนั่งยังครับ
บอกแล้วเป็นไง
นอกนอกเรื่องอันนี้ลืมลืมสกายไลน์ก่อนลืมสกายไลน์ก่อนถามต่อเลยรถไม่รถไม่มันละเรื่องครอบครัวมันกว่า
มันกว่าเยอะเลยว่ะ เหมือนมี detail อ่ะ
เขาเขาเคยรู้ราคาแต่ละคันไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ทำไมเมียเราซื้อเสือก
เอออยากรู้ไปหมดเลย
ซื้ออะไรมาก็เสือกที่ผายเลย
เรามีแค่แจ้งว่าเฮ้ยเราจะซื้อคันนี้นะแต่จริงๆเราซื้อมาก่อนแล้ว
เออ อ๋อ
เจ๊ครับ
เพราะว่าซื้อรถพวกนี้เนี่ยเราช้าไม่ได้
อ่
มันใช้ไม่ได้มัน
นะครับถ้า
า
ใช้ไม่ได้
เราเจอปุ๊บ
กว่าจะทำสัญญาเซ็นอนุมัติจากคุณภรรยามาเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
คนอื่นไปกินหมดแล้ว
ไปแล้วใช่ครับไม่ทันครับ
ไปแล้ว เออ
ขออนุญาตปิดฝาครับพี่เอ็มนะ
ครับผม
ผมถ้าผมพูดผิดพี่เอ็มบอกผมนะ นี่เหมือนกัน มันไม่ใช่หน้านี้มา
ไม่ใช่หน้านี้ครับผมครับ
มันจะเป็น
อีกอย่างหนึ่งเหรอ
นี่มันลงมาปิดนี่เลย
จะจะลงมาอีกใช่ครับผมครับ
ลงมาปิดนี่เลยกันชนก็จะไม่มีอย่างนี้
อ๋อแต่นี่
ไม่มีครับผม
แต่นี่คือ
คราวนี้ยกเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบ ออก
ใช่ครับผม
ใส่ หัวใจก็ซิล่าเข้าไป
ใช่ครับ
อาร์ บี ยี่สิบหก hour
ครับ
คันนี้ขับสองขับสี่ฮะ
ขับสี่ครับผมครับ
ขับสี่ด้วย
ขับเคลื่อนสี่ล้อยกช่วงล่างของ Skyline
ยกระบบของ Skyline อาร์ สอง มาทั้งชุดทั้งระบบไฟ
อ่าแล้วออกจากสยามกลการนี่มันเป็นขับสองหรือขับสี่ขับสอง
ขับสองขับสองขับสอง
ขับสองครับผมครับ
อ๋อแล้วก็เปลี่ยนเป็นขับสี่
ใช่
ใช่ครับ
จริงๆมีขับสี่ด้วยนะเอาจากสนามบริการแล้วก็ Grey Market
มีครับแต่ ในยุคแต่ในยุคนั้นมันแพงมากครับในเรื่องของขับสี่
อ่า
ขับสี่แพง
ครับแล้วก็เครื่องอาร์บียี่สิบหกใช่
คือเพิ่มอีกหน่อยมึงไปขับ จีที อาร์
อ๋อ
เขาเรียกว่าจี ที เอส โฟร์สีสวยมากเป็นสีมาตรฐานของสามสองเลย
ครับ ครับ ใช่ครับผมครับ
อ่าข้างในเปลี่ยนเป็น จี ที อาร์ แล้ว
จี ที อาร์ หมดแล้วครับผมครับ
เบาะหลังยังเป็น S อยู่
เออเป็น R ครับ
เป็น R เลยเหรอ
ครับก็คือพยายามทำเป็น จี ที อาร์ ให้หมดครับผม
มันแพงไหมเบาะสามสองอะถ้าเกิดสภาพเดิมๆเงี้ยอย่างดีๆเลย
สวยๆเดี๋ยวนี้ก็เกือบ สองหมื่น
เมื่อก่อนน่ะ สี่พัน แล้วก็คงราคา แปดพัน มาอยู่พักหนึ่ง
แปดเก้าพันอยู่สองสามปีครับ
แล้วพอมาวันนี้ ก็สองหมื่นแพงกว่า
หมื่นอัพหมดแล้ว
Recaro อ่ะสวยมากคอนโซลไม่มีบวมเลยเส้นเนี้ย
ครับ
อาจจะยังต้องเก็บอยู่ยังต้องเก็บอยู่ยังต้องเก็บยังต้องเก็บอยู่ความเสน่ห์ของมันเนี่ยเชษดูมันเป็นกระจกเปลือย
เก็บอยู่อันนี้ยังเก็บไม่เสร็จครับผมครับ กระจกเปลือย
เออ
มันเป็นกระจกเปลือยซึ่งรถในยุคนั้นนะพี่แอมของนิสสันเป็นเปลือยหมดแต่โชคดีของคนไทยเพราะถ้ามันเปลือยพี่แอมหน้าฝนอย่างนี้
ครับ ใช่ ครับ
Happy Birthday ถ้าพี่เอ็มไปกับแฟนนะพี่เอ็มส่งผ้าให้
เรียบร้อย
อ่า
เจ๊ไม่เข้าใจฉันไม่ได้ร้องไห้พี่เอ็มจะพูดอะไรกูไม่ได้มึงร้องไห้กูให้มึงผ้าอุดไว้
<laughs>
คราวนี้เป็นขับสี่ทีนี้โป่งทำไหม
ครับ โป่งหลังนี่ก็คือทำมาแล้วครับผมครับเป็น R แล้วใช่ครับ
อ่าทำเป็น R มาแล้วผมดูไฟท้ายก่อนนะ
ครับผมไฟท้ายก็เป็นของจี
พี่เอ็มเดินตามมาได้
ที อาร์ แล้วถ้าเป็น S เนี่ยจะเป็นดำหมดเลยครับผมครับจะเป็นสีอีกสีหนึ่งเป็นคล้ายๆทับทิมครับ
มันจะเป็นแก้วหมดเลย
แก้วหมดเลยครับ
มันจะเป็นพลาสติกหมดเลย
ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกรอบ
อ๋อ
อ่ามันจะไม่มีอย่างนี้
อ่าครับเขาจะเป็นชิ้นเดียวกันหมดอันนี้เป็น
อ่า
เดียวกัน
กรอบใช่ครับ
กันชนหลังก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับผมครับ
กันชนหลังก็ไม่เหมือน
ตอนนี้ก็คือทำมาเป็น R หมดแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างอะไรทุกอย่างก็คือ
จี ทีอาร์ลุก
หล่อเนาะ
ยกคัน จี ที อาร์ มาหัวใจของ Skyline เนี่ยก็คือบอกว่าระบบขับสี่
ฮะ
เขามีความฉลาด
อืม
นะครับเพราะเขาไม่ได้เป็น full time
ครับ
จำแรงจำแรง
ใช่ครับผมครับแล้วเขาจะทำงานโดยที่ถ้ามีการ free understeer ของล้อปุ๊บจะมีการกระจายแรงออกไปผมบอกว่าอันนี้แหละครับคือหัวใจของ
อ๋อ
จี ที อาร์
ตอนนี้ S แบบนี้แม่งจะแพงเท่า R ตัวแรกๆนะครับ
อืม
ถ้าเทียบกับ
ใช่ครับ
อาร์ สามสิบสาม ซีรีส์หนึ่ง
อืม
เผลอๆสวยๆเนี่ยแม่งเข้าแล้วนะครับ
ครับผม
เพราะว่าส่วนใหญ่ชิบหายหมดแล้วที่ญี่ปุ่นหนึ่งคือมันคือเป็นรถวัยรุ่น
ก็เละหมดแล้ว อือฮึ
ใช่ครับ
หนึ่งเอาเป็น drift สองนะปัจจุบันโลก สองพันยี่สิบ ที่พี่เอ็มคุยผมหลังไมค์พี่เอ็มบอกผมว่า อเมริกาซื้อ
ซื้ออย่างเดียวกว้านซื้อครับ
ประตูหายไปครึ่งมันยังซื้ออ่ะ
อย่างเงี้ยอายุเนี่ยตั้งแต่มันเกิดมามันนับปัจจุบันมันกี่ปีแล้ว
ครับผมครับ ตัวนี้เลยเนี่ยนะครับเอ่อจะเป็นปีท้ายๆ เก้าสี่ถึงเก้าห้า ที่ผมเช็คเลขเพจนะครับผมครับ
เก้าห้า
ยี่สิบหกปี
โอ้โหยี่สิบหกปี
เราทำได้สภาพนี้ถือว่าก็โอเคครับผมครับ
ถือว่าสุดนะพี่
อยู่เป็นคันก็สุดยอดแล้ว
ว่าผม เออ
ยี่สิบหกปีประเทศไทยเราเนี่ยนะ
อ่า
ไม่มีโอ้โห เว้ยมีทุกอย่างเลยประเทศนี้
มีทุกอย่างครับ
ผมว่าบ้านเราแม่งมีหมดเกือบทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มีหมดทุกอย่างครับอยู่ที่
มีทุกอย่าง
ใช่
ว่าเราไปเจอหรือเปล่าแค่นั้นเองครับมีการเก็บไว้หมดครับผม
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง คันนี้คือแผนการต่อไปทำอะไรต่อครับพี่
ร้อย
ก็จะเก็บ detail ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะ
อ่าแต่คันนี้รื้อได้แล้วเพราะมันไม่เหมือนคันนู้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
คันนู้นมันเดิมจริง
เดิมจริงอันนี้ก็ไล่เบิกของไม่ว่าจะเป็นกระป๋องพักน้ำหม้อน้ำอะไรต่างๆเราพยายามเบิกของใหม่
มัน
ก็จะเก็บเดิมเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใส่ ครับก็จะเก็บเป็นคอนเซปต์เดิมใช่ครับ
ทำเหมือนคันแดงสไตล์เดียวกับคันแดง
ครับแต่ว่าเครื่องเราจะไม่ทำใช่ครับผมครับขับเดิมๆสบายว่าเป็นรถครอบครัวครับ
ไม่ยุ่ง อ่าเป็นการลง ถามคำพี่
ผมชอบ
ทำไมรถพี่ทุกคันอ่ะมีคันเดียวที่ฟิล์มใสทำไมสามคันนี้ฟิล์มดำหมดเลย
เออ
แดดมันร้อนครับ
อืม
ใช่เปล่า
ไม่ใช่หรอก
สามสามสีแดงขับไกลสุดในชีวิตไปไหนครับ
งานล่าสุดนิสสันเดย์ผมก็ขับไปกลับนะครับไม่มีปัญหา
นั่นคือไกลสุดยังระยะทาง
ไกลสุดครับ
คันนี้คันนี้ตั้งแต่ซื้อมาไกลสุด
คันนี้
ตั้งแต่ซื้อพี่พี่เป็นเจ้าของเลย
เออที่พี่เป็นเจ้าของ
ครับพัทยาครับ
อันนี้ไกลกว่าคันนู้นละไกลกว่าละไกลกว่าคันนี้ครับ
ไกล
คันนี้แหละครับ แค่สมุทรปราการครับ
ก็ไกลแล้วนะ
ก็ไกลแล้วแล้วมันมีสิทธิ์ที่ราคามันจะร่วงไหมครับพวกเนี้ย
ไม่ร่วงครับพวกนี้มีแต่ขึ้น
ไม่มี
เมื่อ ห้าถึงหก ปีก่อนเนี่ยนะครับ รถ สี่ ประตูเนี่ยขายอยู่ประมาณ หกแสนกว่าบาท มีแต่ไปซื้อ สอง ประตูหมด
อืม
แต่ณปัจจุบันล้านกว่าครับ
กลายเป็นมีมูลค่าเฉยเลย
ครับ
ใช่
ใช่มีครับมาดูคันสุดท้ายกัน
ครับผม
นี่
ผมเคยมี Silvia เอส สิบห้า เจ๊ครับไม่ต้องห่วงถูกครับถูกถูก Silvia เอส สิบห้า
ครับผม
คันนี้คือสเปค R
ครับ
เฟกอางงอีกแล้ว
มันมีสองสเปคมีกี่สเปคบ้างพี่
ใช่ มี S กับ R ครับผม
S กับ R
สเปค S เนี่ยเครื่องยนต์นะครับแล้วก็โป่งนะครับผมครับที่จะไม่เหมือนกัน
ครับ อ่า
อืม
นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เล่นปุ๊บเราก็ต้องไป R เพื่อความสุดของรถใช่ครับ
คือมึงจะขับสเปค R
อ่า
แต่มึงอยากมีสลูปเหมือนสเปค S
กูก็เอาได้
ได้
ได้เหมือนกัน
สั่งได้หมดครับผม
ได้
ยุคนั้นสั่งได้หมดครับ
ติ๊กได้เลยอยากได้ภายในที่
อืม
ครับ
มันสีเหลืองสมมุติสมมุติมันมีสีเหลือง
อ่าอ่าอ่า
อยู่ใน S มันก็เอามาได้
เพราะจริงๆภายในนี้มีสีส้มนะครับ
อ่า
ฮะมีสี
อ่ามีสี
มี
ส้มด้วยเหรอพี่
ส้มมีสี
มีมีมี
จริงเหรอโอ้โห
สีฟ้าครับ
โดนัทมาตลอดทำไมอยู่ดีมากินเหยี่ยวเวหาผม
คืออยากอยากเป็นวัยรุ่นบ้างครับ
เดี๋ยวเว้ย
เพราะว่าสมัยวัยรุ่นเนี่ยก็เอ่ออยากได้ซินเวียมาขับ
ก็ เอส สิบสาม เนี่ยมันจะได้โก๋เหมือนกันหมด
เออยุคเดียวเดียวกัน
แต่พอ เรา เอส สิบสาม มันก็จะลึกไปนิดนึง
อ่าลึกไป
ครับ ในเรื่องของการหาอะไหล่เองอะไรต่างๆนะครับอย่าง
อืม
เอส สิบสี่ เองที่เราไปเจอก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่หน้าเหี่ยว
หน้าหมู
ว่า จะเป็นหน้าหมูซะส่วนใหญ่ เราก็มองว่า เอ้ย มันไหนๆเราเล่นแล้วอ่าก็มาเป็นตัวนี้แทน
มันไม่เฉียว ไอ้นี่เลยดีกว่า
ครับว่ามาปุ๊บอันนี้ก็จะมีพวก wide body ของ Vertex มาแล้วนะครับผมครับ
ของ อ๋อของเวอร์เทคสำนักแต่งรู้จักป่ะเวอร์เทคอ่ะ
ใช่ครับพอดี
รู้จักรู้จัก
อ่า
ด้วยด้วยรูปรูปทรงเขาแล้วเนี่ย
อยู่เราเคยไปแล้ว
ผมว่ามันอ้วนอิ่มดี
อ่า
อ่าครับ ก็เลยเลือกคันนี้มา
แล้วมันมี Nismo ไหม
มีครับ
สวย
แต่ด้วยยุคของตัวนี้นะครับ ผมมองว่าคนที่ทำเป็น Nismo จ๋าเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย
น้อยน้อย Nismo เนี่ยในยุคประมาณปีเจ็ดสิบปลายปลายแปดสิบเขาเท่มาตลอดนะเขาจะมาตันตอนยุคประมาณปีเก้าเก้าเนี่ย
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
เก้าเก้าสองพัน
เก้าเก้าสองพันตัน
เหมือนคิดไม่ออก
แต่งแล้วดูแก่
ใช่ครับ
อันนี้ในมุมผมนะคนอื่นผมขอทายภัยนะครับ
อ่าอ่า
เอส สิบห้า ถ้าเป็นชุด Nismo ดูแก่ แก่เหมือนมูเก้น
ครับผมครับ
อ่าอ่าโอเค
มึงยังไม่ใส่เลย
เออใช่ใช่
มึงยังไม่ใส่เจ เอส เลยแล้วมัน
ใช่ใช่
ครับ
ดูเฉียวกว่าแต่สุดท้ายมันก็จะเหมือนที่พี่เอ็มบอกผมในที่ทุกๆครั้งที่ผ่านมา
ครับ
อ่า
เดี๋ยวพอโลกมันผ่านไปผมว่าอีกสักห้าปีอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เอ็มถ้ายังอยู่อ่ะเดี๋ยวพี่เอ็มก็คงถอดนี่ออก
เราไป Nismo
แล้วก็ไป Nismo
คือถามว่าไปไหมพอด้วยเราไปสืบราคาเช็คราคาปุ๊บราคาไปค่อนข้างไกล แล้วก็อะไรหายากมาก หายากมากกว่า Skyline เพราะว่าด้วยในยุคนั้นเองเนี่ยอาจจะไม่มีใครแบบ
เก็บ
นิยม
เก็บซื้อ
แล้วมันสครับทิ้งหมดแล้ว
ใช่ เพราะส่วนใหญ่เลยเองเนี่ยถ้าไปดูเนี่ยเออซินเวียผมว่าเปลี่ยนเบาะหมด เบาะเดิมแทบจะไม่มีหรอกโยนทิ้งอันนี้ยังเดิมอยู่ครับภายในยังเดิมอยู่ครับ
คันนี้บอกเดิมไหม สีดำเปลี่ยนพวงมาลัยมาแล้ว
ครับผม
ไปทำพวงมาลัยใช้พวงมาลัยเดิมแต่ไปทำเป็นดีคัต
จะไปทำใช่ครับ
อ่าไปทำเป็นดีคัต
นี้เป็นสเปค R แท้ หก เกียร์ครับผมครับ วิทยุเดิม
มี part ไม่เดิมไฟท้ายไม่เดิม
ไม่เดิมครับ
ทำอะไรกับเครื่องอะไรบ้างครับพี่
เครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องซิ่งทั้งตัวครับ Modify by ตู่โคราช
คนที่หาดใหญ่บนอุบเลย
โอ้โหบ่นเยอะมากเลย
อืม แต่ผมบอกเลยครับ แรง
แรกไหม
แรงครับ
อ่ามันจะไม่เหมือนนู้นใช่ไหมพี่เอ็มไอ้นู้นคือทำเดิม
ไม่เหมือนครับอันนี้ก็คือจะเป็นรถวัยรุ่นไปแล้วอ่าครับ
อันนี้คือตามสไตล์ฉันละตามสไตล์ฉันละที่อยากจะเป็นละ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เนี้ยบอะไรมากเพราะด้วย
ไม่เนียบคันนี้ก็คือจะไม่ได้เนียบอะไรมากมายจะไม่ได้เบิกของใหม่ของแท้อะไรใส่อะไรมากมายครับผมครับ
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
ครับ
ซิ่งแล้วส่วนใหญ่
ใช่อันนี้จะไป step ซิ่งแล้วอ่า
ตอนนั้นน่ะในยุคผมมีเนี่ยมันไม่ถูกนะ Vertex Full Option ของแท้ครบชุดมึงมีล้านไม่พอนะ
ถามจริง
อ้าวไอ้บ้า
ไม่รู้
เพราะถ้าใส่ปุ๊บหน้ามันกันชนเนี่ยก็จะดูยื่นออกมาทุกอย่างมิติมันเปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมดรถมันดูเป็นคนละคันเลย
เปลี่ยนหมดรถมันเปลี่ยนเลยครับผมครับมันจะดูกว้างดูอะไรครับ
แต่ผมชอบพี่เอ็มอย่างหนึ่งนะ
อะไร
เสน่ห์ เอส สิบห้ามันคือตรงนี้เลยนะ
เสน่ห์มัน
แม่งเท่มากเท่เลย
ใช่ครับ
ถ้า จี ที Wing จะเป็นอีกแบบแต่พอ
ใช่
ใช่ครับ
แต่เสน่ห์ของ เอส สิบห้า คือไฟที่เป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
อ่า
ใช่ครับ
มันไม่มีนะเว้ย
ไม่มีครับ
พี่ ยกเว้น อาร์ เอ็กซ์ แปด ผมขายไปแปดแสนกว่าตอนนี้ล้านกว่านะ
ตอนนี้ ล้านกว่าหมดแล้วครับ
สเปค R ตอนนี้ต้องมีล้านหนึ่งล้านสองนะ
โอ้โห
ครับ
แล้วแต่งแบบนี้มึงคิดว่าเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
แต่อันนี้ไม่ใช่ไม่ขึ้นถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ยกยกทั้งกระดานขึ้นมาเอง
มันก็จะไป ใช่ครับผม
นี่คือสี่คันที่พี่มีหมดโกดังยัง
ใช่ครับ หมดแล้วครับผมครับ
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีครับ
ถามอย่างเลยว่าเรื่องอนาคตอยากจะมีซื้ออะไรเพิ่มไหมพี่
อืม
มี เอ เค ไนน์ มีเซเว่นมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เซเว่นมีเลยครับ
เซเว่นอีเคนายก็มีเลยพี่โทรเลย
เซเว่น
<laughs>
เซเว่นมีเลยครับสีเหลืองครับพี่
เคนายหาได้เลย
เดี๋ยวจัดให้เลยของเฮียปอยเฮียพึกครับ
อืม
กำลังทำอยู่ restore เต็มที่
โอ้อย่างสวยเลยคัน
อ๋อ
restore ทั้งคัน
นั้นน่ะ
ครับ
ชุดแต่งอะไรลองบอกพี่เอ็มคร่าว
เอาได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นอ่าเรามีท่านเลือกว่าจะเป็น
ๆเออ
อ๋อมีมี
เดิม
choice เลือกเลยนะครับ
เออ
เดิมซีรีส์หนึ่งหรือ
<laughs> ครับ
เออ
ว่าท่านจะอยากเป็น Top Fuel
นี่
อืม
ที่เหมือน Dodge Viper
ครับอืม
อ่า
แล้วมาเป็น Full Option Aero Package ครบทั้งคัน
อืม
หรือว่าอยากจะไป Mazda Speed ตัวแรกที่เป็นกระจกอะคริลิกแล้วมีเอาแรกเลยไหมครับแรกเลย
อ๋อ <laughs>
มีสี่คันแต่แอบเห็นอย่างอันนี้นอกสคริปต์นอกบทเลย
เดี๋ยวนะ เออ
นี่อะไร
อันนี้คือ spare ครับผมครับ
กำลังจะถามอยู่เนี่ย
ที่ถามคนเล่น Skyline มีทุกคนเจอต้องซื้อ
ทำไมอ่ะอยากรู้
ตอนนี้เจอซื้อไม่ได้แล้ว
ซื้อไม่เพราะราคามันขยับขึ้นเรื่อยๆครับผมครับ
โอ้โห
ตอนนี้ราคาขายปลีกหน้าเชียงคงเท่าไหร่ครับ
ก็เครื่องเฉพาะเครื่องนะครับไม่ไม่ไม่เอาเกียร์นะครับก็แสนกว่า
เครื่องไม่เอาแพรเครื่อง พวงมาลัยเออมึงคิดว่าพวงมาลัย
เออ
สี่ร้อย อาร์ เนี่ยเขาไม่มีกันใช่ไหมมีแต่พามึงไปดูไม่ได้แต่กูเห็นมาแล้ว
เออ
ไม่ก็จะพวงมาลัยป้ายแดงแล้วนิดโม่ทั้งตู้มีล้อเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พาท่านมาเจาะลึกอีกสามคัน
อืม
ที่เหลือนะครับก็เป็นบอยทอย
ครับผม
ใช่บอยทอย
แล้วก็เป็นการลงทุนไม่ได้คุยกันเป็นการ
ครับผม
จริงๆอะเราอะขอพี่เอ็มไว้แล้วว่าอยากให้พี่เอ็มพาขับแล้วพานั่งแต่ฝนมัน
investment ฝนตก
ฝนตกครับผมครับ
ตก เราอยากลอง
ฝนมันตก
feel
ครับ
สาย Skyline เนี่ยล้างรถเนี่ยไม่ได้ล้างสามสี่ร้อยนะครับ
ใช่ใช่
ล้างกันทีเป็นหมื่นนะครับ ยกกันใต้ท้องโอ้โห
ทุกจุดอะ
สะอาดกว่าอาบน้ำตัวเอง แล้วก็ใครที่สนใจที่จะเดินทางนี้ เปิด Facebook เปิดวาร์ปตัวเองได้ไหม
ได้ครับผมครับ
ติดต่อ add ได้ชื่อว่า Facebook
เอ็ม วาซาบิครับผมครับ
E M
ครับ
W A
S A B I
S A B I M Wasabi เข้าไป
ครับ
add กันได้หรือ follow พี่เขา
ครับผม
มีปัญหาอะไรปรึกษาอะไรหรือข้างบ้านมึงมีทีเด็ด ชี้เป้า
เออ
ก็ชี้เป้ามาทางกูก่อน แล้วกูจะส่งพี่เอ็มอีกทีเดินเดินเดินยอด
<laughs> เนี่ยมึงก็เป็นเรื่องอย่างนี้แหละ
ไม่ต้องหาพี่เอ็มเขาได้เลย
ได้เลยครับ
เออได้
นะครับปรึกษากันได้มีสาการลงสาการหรือมีอะไรเก็บไว้
ผมครับ
ใช่
จะแบ่งปันกันหรืออะไรยังไงก็ติดต่อพี่เอ็มได้ แล้วสมมุติสมมุติสมมุติมีน้องๆยูทูบเบอร์หน้าใหม่
ครับ ครับผม
ดูของผมวันนี้
อืม
เฮ้ยอยากมาดูคอลเลกชันที่ให้ดูได้ไหม
ได้ครับผมยินดีครับผม
แต่ต้องพิมพ์มาบอกกันก่อน
ครับ
อ่า
inbox กันมาก่อน
ใช่
ครับผม
เข้ามากันได้ ไอ้พวกเก๋าเกมไม่ต้องมานะ
อืม
รู้ๆกันอยู่
อืม
เอออย่าทับทางกันกูเยี่ยรถข่าวว่าเขาไว้แล้ว
เออกูรู้มึงมองอยู่มึงดูอยู่รู้อยู่รู้อยู่
วันนี้ขอบคุณพี่เอมากครับที่เปิดบ้านให้เรานะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
สุดท้ายนี้คงไม่ช้าไปใช่ไหม
เออ ทำไมฮะ
ที่อยากจะขอทุกท่าน
ว่า
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe กดกระดิ่ง
Subscribe เหลืออีกนิดนึงกระแสแล้ว
ให้ผมหน่อย ผมอยากได้ถ้วย
ช่อง YouTube
ถ้าได้แสน Subscribe ผมได้ถ้วย
เออ
ผมอยากได้ถ้วย
อ๋อครับผมครับ
พี่พี่เอ็มกดยังอ่ะพี่เอ็มกดยัง
นะครับ กดแล้วกดแล้วกดแล้วกดทุกไลค์กดแล้วกด
อ๋อกดทุกไลค์ครับผมครับ
นี่
แล้ว
สุดยอด
ฝากกันด้วย
แฟนพันธุ์แท้ เอ็ก โอ ครับ
เอ
ฝากกันด้วย แล้วก็ตอนนี้กลับมายืนจุดเดิมคือทำเรื่องรถ
ฮะ
ไม่มีนมมาเกี่ยวข้อง
ใช่
พอมีนมสองล้านวิว พอไม่มีนม
พวกมึงก็ไม่ดูกูเลย
ไม่ดูกันเลย
เออ
สนใจกูนิด
ใช่
ถ้ามึงดูคลิปพวกนี้เยอะๆเดี๋ยวกูจะพานมมาให้มึงดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้เผ็ดกูจะเอานมขึ้นทุกคลิปเลยแต่ข้างในนี่เป็นเรื่องรถอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวหลอกไม่ดีไม่ดีไม่ดีวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
หลอกมันหลอกมันหลอกมันไม่ดี สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ